ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เอ่อเข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับวันนี้เนี่ยผมก็พาไปเลี่ยมมาชุดหนึ่งนะครับนี่ ไปเลี่ยมพลาสติกมาใหม่นะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับว่าไปเลี่ยมอะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มงานนะครับจากองค์แรกก่อนเลยนี่องค์แรกนะครับ องค์แรกนี้เป็นเหมือนงานฝากช่วยเลี่ยมนะครับเพราะว่าพี่เขาเนี่ยนะครับ คุณพี่เนี่ยเช่าพระ จากผมไปนะครับ แล้วก็ ฝากเลี่ยมด้วยนะครับ องค์นี้ก็เป็น เอ่อเตารีดนะครับ เนื้อทองทิพย์ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเนื้อทองทิพย์พิมพ์ หลังเรียบนะครับ ขยับกล้องให้ดีนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ พิมพ์หลังเรียบเลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมเงินนี้ผมก็ไปหากรอบเงินมาให้นะครับ เป็นเงินข้างตีเกลียวนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปร้านทองครับตอนนี้ทองแพงนะครับผมก็หยุดเลี่ยมทองพอไม่ได้เลี่ยมทองเนี่ยจะส่งไปเลี่ยมเงินอย่างเดียวก็น่าเกลียดนะครับก็เลย ต้องจัดหากรอบเงินมาให้นะครับโอ้โหพอจะหาได้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่มากนะครับที่ เอ่อมารอผมนะครับรอผมนะครับผม นี่นะครับองค์นี้เป็นทองทิพย์ครับพิมพ์ใหญ่ พร้อมกรอบเงินพี่เขาโอนตังมาหมดแล้วด้วยนะครับผมก็ส่งของช้านะครับเพราะว่าช่างผม แม่เขา ป่วยนะครับลูกเปิดเทอมฝนตกนะครับมันหลายอย่างนะครับแต่ว่าผมก็ต้องพึ่งเขานะครับเพราะว่าเขาเลี่ยมค่อนข้างใสนะครับแล้วก็ไว้ใจได้นั่นเองนะครับคนที่จะ ฝากพระไปเป็นหมื่นเป็นหลายหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยมัน มันมีได้น้อยนะครับ เราก็ต้องรอคนที่เราไว้ใจได้นะครับก็ฝากพี่เขานะครับ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะครับ นี่ก็รอนานนานนะครับ ต้องใช้คำนี้เลย นี่ก็สวยนะครับเดี๋ยวก็จะจัดส่งให้พี่เขานะครับผม ทองทิพย์พิมพ์ใหญ่ เลี่ยมเงิน ราคาก็ลดหลั่นกันไปนะครับตามความสวยตามผิวนะครับ แต่ว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะครับแฝนใช้ได้นะครับลุยเลยนะครับแฝนลุยเลยนะครับ ตรงนี้ หลวงพ่อทวดแฝนเฮงๆอยู่แล้วนะครับทำมาหากินแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม ผมก็แฝนหลวงพ่อทวดพระแท้เนี่ยมาสิบกว่าปีนะครับผมก็ยังไม่เคยตกอับนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นพระหลวงพ่อที่ดีเลยแหละนะครับ ก็สำหรับองค์แรกผ่านไปนะครับ คราวนี้มาดูนะครับ องค์ที่สองนี้มาเริ่มต้นด้วย เนื้องานะครับเนื้องาเนื้องาเนี่ยแบบที่ผมบอกว่าผมได้มาสององค์นะครับเป็นรุ่น เอ่อหลวงพ่อทวดสิทธิชัยนะครับอาจารย์นองนะครับผม นี่ เนื้องาองค์ใหญ่มากนะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับ ปิดไปแล้วหนึ่งองค์นะครับส่งไปให้ผู้พันนะครับที่ตาคีหนึ่งองค์นะครับผมตอนนี้นี่ผมไปเลี่ยมพลาสติกมาให้แล้วอยู่อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์ใหญ่เลี่ยมพลาสติกสวยๆใสๆ น่าใช้นะครับ นี่เป็นเนื้องาช้าง หนาๆเลย จี๊ดเลยนะครับจี๊ดเลยตรงนี้ นี่นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นนี่ครับแล้วก็ด้านหน้านี่จะมีคำว่า หลวงพ่อสิทธิชัยนะครับก็คือหลวงพ่อทวดนั่นแหละนะครับผม หลวงพ่อทวดสิทธิชัยนะครับอาจารย์นองวัดไทรขาว เนื้องานี่สุดยอดนะครับงาช้างนะครับ ย้ำนะครับว่างาช้างไม่ใช่กระดูกอะไรที่ว่าเห็นว่ามีใครไม่รู้เข้ามาคอมเมนต์อะไรผมก็ไม่รู้ ผมเข้าไปดูแล้วโอ้โหของตัวเองก็ไม่ได้เรื่องเลยนะครับก็มายุ่มยามกับผมอีกนะครับดูพระเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แกะศิลป์ได้สวยเลยนะครับ หลวงพ่อทวดสิทธิชัยนะครับ แล้วก็มีนี่องค์นี้นี่ไฟบังคับนะครับไปซื้อพระมาเช่าพระมาหลายองค์นะเขาบอกว่าให้ช่วยเช่าให้หมดนะครับ เราก็เจอพระเขาใส่กล่องนะครับแล้วเนี่ยแมงกินแหว่งนะครับ แต่พระจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหหน้าพระนี่สวยกระเด้งมากเลยนะครับ แต่ว่าแมงกินนะครับมันจะมีแมงที่มากับเนื้อว่านนะครับ กินพระเนี่ยแหว่งไปอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆดู อือหือเท่านี้ไม่แหว่งนี่แบบ สุดยอดนะครับเป็นพระที่สวยมากหลวงพ่อทวดรุ่นฉลองแปดสิบปีนะครับฝังตะกรุดเงิน อาจารย์นองวัดไทรขาวนะครับ ปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับเป็นพระที่สวยเลยแหละนะครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆดูแต่แมงกินนะครับ แล้วผมไปเช่าหลายองค์เขาบอกให้เช่าให้หมดเลยนะครับว่าไม่อยากจะเหลือไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เขาจะแบบ เก็บแค่องค์เดียวอะไรเงี้ยเขานะครับเขาจะไม่เก็บแล้วนะครับ ก็บอกว่ายกอยากจะยกก็เลยต้องติดองค์นี้มาด้วยนะครับแต่ ก็ราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเปิดราคาลงไปนะครับแบบว่าใครที่แบบว่ากำลังทรัพย์ไม่เยอะนะครับผมว่าองค์นี้เนี่ยน่าแขวนเลยนะครับ กลมเลยนะครับหน้ากลมบล็อกเม็ดตาติด ไม่โดนตรงองค์พระนะครับ โดนไม่โดนองค์พระนะครับผม กินแหว่งไปแค่พื้น เหมือนพวกพระว่านเก้าเจ็ดรุ่นเก่าๆนะครับ คนใต้นะครับอยู่ที่พื้นที่เนี่ยเมื่อเป็นโรคเป็นภัยเป็นไข้ป่าอะไรเนี่ยเขาก็จะฝนพระนะครับเอาไปทำยา องค์นี้เหมือนฝนไปทำยาเลยนะครับแต่จริงๆแล้วแมงกินนะครับผม ว่านร้อยแปด ฝั่งตะกรุดเงินนะครับ องค์นี้ที่ผมจะเปิดแบบไม่แพงลงไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับมาดูกัน อันนี้จะเป็นให้ดูคู่นะครับเป็นหลวงพ่อมณิตวัดศรีสัตทองนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อมณิตวัดศรีสัตทอง นี่หลวงพ่อน้อยนวรัตน์นะครับเป็นทองแดงกระไหลทอง ด้านหลังเป็นพระราหูนะครับปี นะครับวัดศรีท่าทองอำเภอนครชัยศรีด้านหลังเป็นรูปพระราหู จังหวัดนครปฐมปีสามห้านะครับ รุ่นแรกนะเหรียญแบบนี้เนี่ยที่เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ รุ่นแรกเนี่ยเขาจะปีศูนย์ห้านะครับรุ่นสองจะปีสามห้า รุ่นนี้จะสร้างโดยหลวงพ่อมานิตนะครับ วัดศรีสะทองเป็นเจ้าวาดยุคที่สาม แล้ววัดศรีสะทองเนี่ยเขาก็เขาจะปั๊มเหรียญแล้วไม่ชุบนิกเกิลนะครับเขาจะกระไหลทองเลยเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นแดงๆเรื่อยๆนะครับ คือ เขาซีดนะครับผม เพราะว่าเขาไม่ชุบนิกเกิลนั่นเอง นี่แล้วก็อันนี้เป็นพระราหูนะครับ หลวงพ่อมณิตวัดศรีสาทอง เป็นศิลป์ช่างพลด้วยนะครับอันนี้สวยปี๊ดเลย นี่ศิลป์ช่างพลด้วยนะครับ ชอบใจองค์ไหนสอบถามพูดคุยกันนะครับได้ทุกองค์ นี่ขึ้นต้นด้วยกุดเสโตนะครับ กุดเสโตเนี่ยเป็นจานสุริยประภานะครับจานกลางวันในฤกษ์ที่ เอ่อราหูอมพระอาทิตย์นะครับผม กุเสโตนะครับ พระราหู อันนี้ก็เสริมดวงเสริมโชคชะตานะครับ พระราหูนี้ผมก็แขวนมาเป็นเครื่องรางที่สุดยอดนะครับ เอามานะครับ ก็จะมีหลวงพ่อเอ่อเป็นพระราหูอีกสององค์นะครับที่ผมไปเลี่ยมมา ออกวัดศรีสะทองปี สามสิบฝ่าเหมือนกันนะครับ นี่ทำมาสวยด้วยผมก็เลย อยากจะเลี่ยมลงในช่องซะหน่อยนะครับ พระราหู เป็นยุคหลวงพ่อมานิตนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยเขาก็ทำเหมือนวัดช้างให้เลยนะครับไม่ทันไม่ทันอาจารย์ทิมแต่เขาก็จะมีรูปอาจารย์ทิมอันนี้ไม่มี เอ่อไม่ทันหลวงพ่อน้อยแต่เขาก็จะทำรูปหลวงพ่อน้อยนะครับวัดศรีสะทอง เป็นพระราหูนะครับ น่าใช้มากนะครับเสริมดวงพระราหู นี่นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็น พุทธซ้อนนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับผม นี่นะครับชุบนิกเกิลนะครับเป็นพระที่องค์นี้นี่ผมจับนะครับเช่ามาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ทำงาน จังหวัดปัตตานีเลยนะครับเป็นคนพื้นที่นะครับ นี่ขี่คอปีหนึ่งหนึ่ง ยุคอาจารย์ทิมนะครับเป็นพระที่ทันท่าน อาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับ เหรียญนี้นี่ผมเปิดไว้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับเป็นพระที่สวยใช้ได้เลยดูง่ายนะครับ ขี่คอปีหนึ่งหนึ่ง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ มีกระสุนมาบุกไปนะครับ สวยผิวเดิมนะครับ แล้วก็มีอาจารย์นองเนื้อเงินจะหมดแล้วนะครับเลี่ยมมาชุดหนึ่ง อันนี้เป็นหยดน้ำรุ่นทูนเก้าปีสามศูนย์ทองแดงผิวไฟ พระเนี่ยเป็นพระที่พิธีเดียวกับนี่นะครับ ทูนเก้าสามศูนย์รุ่นนี้นะครับ เขาจะมีพิมพ์เตารีดด้วยนะครับซึ่งผมก็มีนะครับพิมพ์เตารีดนะสร้างแค่เอ่อเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับผมมีด้วยนะครับเดี๋ยว วันหลังเอาให้ดูนะครับแต่ว่าในช่องก็ลงคลิปไปแล้วด้วยแหละนะครับ นี่รุ่นทุนเก้าสามศูนย์เขาจะมีหยดน้ำด้วยนะครับ นี่ก็เป็นออเดิร์ฟนะครับเอามาให้ดูว่าเป็นเลี่ยมอะไรมาบ้างนะครับพาน่าใช้มากนะครับทุนเก้าสามศูนย์ แล้วก็มีเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินอาจารย์นองนะครับ สวยปี๊ดสวยปาร์ตเลยนะครับ เป็นรุ่นสร้างวิหารนะครับ สองอาจารย์นะครับผมคืออาจารย์ทิมแล้วก็อาจารย์นองพศสองห้าสามหกนะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญเงินแท้นะครับผาสวยวีดเลย ก็เยอะอยู่นะครับชุดนี้ไปเลี่ยมมา ทั้งเลี่ยมทั้งส่งประกวดทั้งอะไรเนี่ยโอ้โหแบบ พันละวันเลยนะครับ เน้นไปทางพระนะครับ ชีวิตนะครับ ชีวิตนักสะสมกึ่งขายนะครับผมนี่ลูกครึ่งนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมลูกครึ่งนะครับอะไรที่ผมชอบผมก็จะสะสมนะครับหลวงปู่ทวดนะครับแต่เราเล่นเนี่ยอยู่บนฟาร์มมีมาตรฐานนะครับเราเล่นพระแท้นะครับผม เราเล่นพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยเหรียญอีกสองเหรียญ ที่ไปเลี่ยมมาเป็นหลังพญาครุฑนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นกาญจนาภิเษก ปีพศสองห้าสามเก้านะครับ ได้มาใหม่ก็เลยโยนไปเลี่ยมด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดหาแบบเลี่ยมอยู่ มีทั้งเลี่ยมและไม่เลี่ยมนะครับ นี่ปีสามเก้าหลังพญาครุฑรุ่นกาญจนาภิเษกพิธีใหญ่มากนะครับในหลวงครองราชย์ครบห้าสิบปี ในปีพศสองห้าสามเก้านะครับ ในหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็สวยทั้งสองเหรียญนะครับ พระเพียบนะครับ ยังมีบางอย่างที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ลงอีกเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่ก็มี ทำอะไรหลายอย่างนะครับก็เลย แบ่งเวลากันนะครับไม่ถูกเลยนะครับผมแต่ก็สนุกดีนะครับเพราะว่าดีฝ่าไม่มีอะไรทำนะครับแล้วก็ ทำอันนี้ก็ได้ให้เพื่อนๆพี่ๆดูแล้วก็ได้ความรู้ตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะครับเรื่องของเรื่องนะครับแล้วก็ได้ได้เก็บสะสมเพิ่มนะครับก็เป็นการลงทุนที่ดีนะครับสำหรับการเล่นพระนะครับ เหมือนเล่นหุ้นแหละนะครับพระเนี่ยแต่ว่าที่สำคัญคือ พระเนี่ยต้องเช่าจากคนที่เราไว้ใจได้นะครับ <coughs> แล้วเราก็ต้องดูเป็นด้วยนะครับถ้าดูไม่เป็นเนี่ยต้องหาคนที่เชื่อใจได้นะครับเพราะมีคนมากมายนะครับที่ว่า เก็บพระไปเนี่ยเสียตังค์นะครับเก็บพระไว้ต้องหลายปีนะครับแต่ว่าพอเดือดร้อนนะครับมันก็มีนะครับมันก็มี หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเอาไปประกวดแล้วก็ เขาเรียกว่า เป็นพระเก๊อย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็เช่ามาใหม่นะครับเนี่ยย่อยๆก็มีเม็ดแตงบอกห้าชายด้วยนะครับ มีเม็ดแตงบอกห้าชาย อันนี้หายากนะครับแล้วก็พวกนี้เป็นบล็อกนวะนี่บล็อกนวะ แกะดูหน่อยยังไม่ได้แกะดูเลยนะครับเนี่ย มีถุงเดิมให้ด้วยนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ด้านหลังนี่โหสายฝนโปรยปลายเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับนี่เป็นเส้นแนวเหมือนสายฝนเลย ปีสองสองบล็อกนวะนะครับ บล็อกนวะนี่ก็จะเม็ดใหญ่ฝ่าบล็อกธรรมดานิดนึงนะครับผม นี่ก็เป็นพระที่น่าเก็บน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสองสองนี่ของดีราคาไม่แพงนะครับ นี่บล็อกห้าชาย องค์ชุดนี้มาจากนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ นี่อันนี้เป็นสีเขียวค่อนข้างหายากนะครับสีเขียวเนี่ย สีเขียวสร้างน้อยมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีขอบหยักด้วยนะครับเป็นนิยมนะครับเขาจะมี หยักบนนะครับ แล้วก็มีทั้งหยักข้างบนและหยักข้างล่างนะครับ ขอบหยักจะนิยมนะครับผม ก็องค์นี้เล็กๆกระทัดรัดจิ๋วๆนะครับ <coughs> อันนี้ย่อยๆเดี๋ยวเอามาลงในช่อง ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เลือกเช่ากันแล้วกันนะครับผม พระก็เยอะนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยจะหนักไปทางเตารีดสามเก้านะครับ เตารีดสามเก้าบัวรอบอะไรเงี้ยผมจะชอบมากนะครับ เดี๋ยวว่าจะส่งอันนี้ไปเลี่ยมหน่อยนะครับนี่ ให้ดู นี่นะครับเนื้อทองคำพวกนี้เอาไปเลี่ยมพลาสติกธรรมดาไว้ก่อนแหละนะครับ หรือว่าจะส่งไปเลี่ยมหน่อยจะได้หยิบมาโชว์เพื่อนๆพี่ๆให้ได้เห็นกันบ้างนะครับ นี่ปกใบมะขามทองคำสององค์นะครับแล้วก็ มี ที่เป็นเหรียญทองคำนะครับ ก็รีวิวไปเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับเอ่อพระเครื่องที่ไปเลี่ยมมาใหม่นะครับแล้วก็มีคลิปที่จะแบบอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะครับคลิปที่ว่าไปไอ้ใบประกวดงานพระเครื่องโรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับนี่ก็มาแล้วนะครับโอ้โหรอสี่เดือนนะครับ ร้องไปสิครับคนรอ บนรอบบนรอบนี้ไปแล้วนะครับบนรอบไปแล้ว เหรียญเงินเลื่อนนะครับแล้วก็ ทองคำทองคำทองคำ นี่นะครับ ก็มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยนะครับ เข้าไปนะครับรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ